โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือเราเรียกกันว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในเฟสสอง ตรวจสอบสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ผ่านแอปทางรัฐสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะครับ สองห้าหกแปด เป็นต้นไป สามารถที่จะเข้าไปตรวจเช็คได้โดยทางรัฐนะครับ ย้ำจะมีการโอนซ้ำสามครั้งนะครับ เพราะการโอนเงินเนี่ยจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ อย่าไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรนะ ให้ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่คราวนี้ถ้ารอบแรกโอนแล้วไม่ผ่าน ติดปัญหาเรื่องบัญชี ติดปัญหาเรื่องพร้อมเพย์ที่ยังไม่ได้ผูกนะครับ เขาจะมีการโอนซ้ำนะครับ โอนซ้ำใน เดือนถัดไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาคมนะครับ จะเป็นการโอนซ้ำส่วนวันที่โอนซ้ำนั้น เดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกัน เอ่อ กุมภามีนาแล้วก็เมษานะครับ หลักๆนะครับ คนที่จะได้เงินในเฟสสองนี้คือกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เข้าหลักเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ เจ็ด คุณสมบัติที่จะได้รับ เงินนะครับ ตัว โครงการที่ท่านนะครับ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับ และวิธีการตรวจเช็คกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์วิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก่อนอื่นหนึ่งเปิดแอปทางรัฐนะครับ แอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย หากท่านใดนะครับ ไม่ได้ใช้นานนะ ลืมข้อมูลนะครับ สามารถที่จะกดลืม password ได้ แล้วก็กรอกนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของคุณเข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการส่ง โอ ที พี มาให้ตั้งรหัสผ่านใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ คราวนี้มากลับมาเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ สอง ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ สาม ให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูล สี่ นะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส หรือรับรหัส โอ ที พี นะครับ ห้า ทำการกรอกรหัส โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ หก นะครับกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวบุคคลของคุณ เจ็ด ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ของท่านอยู่ขั้นตอนใด โดยมีดังต่อไปนี้ หากอยู่ขั้นตอนที่สาม คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่สี่นะครับ คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ขั้นตอนที่ห้า คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet เพราะนั้นใครที่อยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับยังคงมีโอกาสที่จะได้ รับ Digital Wallet หมื่น บาทนี้อยู่ แต่ท่านใดที่อยู่ขั้นตอนที่สี่ แปลว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับด้วยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นไปตรวจเช็คกันเลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองนะ ใครได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ลองดูนะครับ หลานของท่านลองมาตรวจเช็คนะครับ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ปู่ย่าตายายนะครับ ลองดูนะในเฟสนี้ เจ็ดเงื่อนไขนะครับ ที่ถ้าคุณเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับ จะหมดสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินสดนะครับ ในเฟสสองก่อนตรุษจีนนะครับ ประมาณก่อน ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าแปด นะ เดือนนี้แหละนะครับ มีผลแน่นอนนะครับ คุณจะถูกตัดสิทธิ์เลยนะ ข้อหนึ่ง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาท ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้นนะครับ ไม่ลงทะเบียนไม่ได้ สอง ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินในเฟสแรกไปแล้ว แม้จะอายุครบตามเงื่อนไข ลงทะเบียนตามเงื่อนไข แต่ถ้าได้รับเงินเฟสแรกก็คือ คุณเป็นอาจจะเป็น หนึ่ง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สอง เป็นผู้พิการที่ได้ในเฟสแรกไปแล้ว ก็จะไม่ได้ในเฟสที่สองนี้ สาม มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ เขาก็จะไปเช็คดูว่ารายได้คุณเท่าไหร่ สี่ ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทนะครับ ห้า ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ หก ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ คือต้องเข้าใจก่อนว่าโครงการอื่นๆของทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยที่คุณอาจจะไปทุจริตกับโครงการเหล่านั้นไม่ว่าด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งจนรัฐบาลนะครับจับได้นะแล้วก็มีการเรียกคืนอยู่ในช่วงระหว่างนั้นเขาก็จะแบนคุณทุกสิทธิ์ที่รัฐบาลจะแจกนะเกี่ยวกับข้องกับเงินอะไรพวกนี้เขาจะแบนหมดเลยนะ เจ็ด ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นของรัฐก็คล้ายๆกับไอ้ข้างบนนั่นแหละนะครับคือไม่เพราะนั้นถ้าใครไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับและก็ตรงกันข้ามกับเงื่อนไขนี้ก็คือเป็นผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปนะครับลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ นะก็มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น ก็เนี่ยแหละเข้าเงื่อนไขนี้ เข้าตรงข้ามกับเงื่อนไขนะครับนี้ก็จะได้ รับไป ก็จะได้รับนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะในช่วง ก่อน ก่อน ยี่สิบเก้า มกราคมคือก่อนตรุษจีนนะครับอ่า เพราะนั้นใครได้บ้างไม่ได้บ้างลองดูนะครับลองไปดูนะผ่านแอปทางรัฐก่อนว่า คุณได้รับสิทธิ์หรือยัง ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ